โอ้ยมามากับเฉินน้องรักพี่เองนี่ใช่ไหมโหลโอเคโอเคโอเคน้องรักน้องรัก
ครับเฉินเลยครับเนี่ย
นอกจริงครับนอกจริงเดี๋ยวโดนนี่กู
เฉินสิงอะเดี๋ยวเฮีย
พี่เดี๋ยวดราม่าพี่
พากูโดนอี
เปล่ากูนึกว่าอาเฉินมาหากูไอ้เฮียอุตส่าห์คิดถึง มันอย่างกูเคยยันนะ เดี๋ยววันนี้กูเปิดแม่งก่อนด้วยไอ้เฮียห้าวดีนักไอ้สัสเดี๋ยวกูกระทืบแม่งหมดอ่ะ รู้จักกูน้อยไปเมื่อกี้เนี่ย
สวัสดีครับพี่
ว่าไงน้องพี่ ยูเวนตุสอะมึงอะ
มาผมริคาโดกาก้าครับ
มึงใส่เสื้อยูเวนตุสอยู่นะ เนี่ย
สวยดีพี่
ยูเวนตุสนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย เพื่อนๆไปไหนหมด
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ผมเพิ่งได้มาเริ่มฟาร์มเนี่ยเพิ่งได้ whitelist
เป็นไงบ้างอะได้เงินเท่าไหร่ละเป็นไงฟาร์มยากปะ
ฟาร์มง่ายฟาร์มง่ายครับพี่
สาวเยอะนะเมืองเนี่ยเวทน้อง
เบียร์นั่งข้าง
พี่พี่มันมันเบิกรถตรงไหนอะ
ตรงนู้นครับตรงนู้นตรงนู้น
สวัสดีครับนิกะซากุระ
ตรงไหนอะพี่
ว่าไงว่าไงจ้า
ครับพี่ มีคามาโชว์แล้วครับ
คามาโชนี่คันเท่าไหร่วะ
สองสองแสน
เย็ดแพงจัด
มีเงินเก็บอีกนิดหน่อยครับประมาณเกือบแสนครับ
งดงานได้ข่าวเป็นงดงานนี่
อ๋อนิดหน่อยครับบาทมีฟาร์มบ้างครับพี่ชาย
รถที่จอดไม่เรียบร้อย
พี่เก็บรถไปหนึ่งพี่
ทำการส่งกลับทาง
โอเค
กรุณาอยู่บนรถของท่านจนกว่าจะหมดเวลาด้วยค่ะ
ข่าว
ครับ
ข่าวจริงไหมฮกซุนมาลงไม่รู้เหมือนกันครับผม เจ้า
ครับพี่
ได้ฟาร์มมาวันนี้
ฟาร์มครับ
เย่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 มีแต่คนฟาร์ม
ฮัลโหลพี่ชายพี่ชาย
ครับ
พี่ชายที่ยืน เอ เอฟ เค มันอยู่ไหนครับพี่
โอ้ไม่รู้เลยครับ ปะน้องประชุมดีกว่า
ชอบไปดิครับพี่ชาย
เชิญจอดรถตาม
เดี๋ยวน้อง
ท่านได้เลยค่ะ ขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือนะคะ
ได้ข่าวว่าฮกซุนมานะใช่หรอมาหรอ ผมไม่รู้ครับเขาอาจเขาอาจจะไม่ได้มาก็ได้ผมเป็นคนนอกครับผมไม่ได้เป็นเจ้าของเจ้าของอะไรผมไม่รู้อะไรกับเขาหรอกครับผมตัวเล็กตัวน้อยอะครับ ต้องถามนุ่นน่ะ
พี่ฤทธิ์เอากุญแจรถมาให้ผมมาเดี๋ยวผมไปเก็บให้
พวกที่เป็นหัวเมืองนู่นน่ะแก๊ง แอล เค น่ะแก๊งหัวเมืองอะ
ขอบคุณประชาชนที่ให้ความ
MKK เป็นแก๊งตัวประกอบครับผมเป็นแก๊งที่มาสมทบมาเล่นด้วยเฉยๆครับ ถามผมผมไม่รู้หรอกไม่ใช่เมืองผม ไอบอล spoil ไว้นู่นน่ะ แอล เค กับ Diamond Head น่ะแก๊งหัวเมืองอ่ะนะครับสองแก๊งเนี่ยแก๊งหัวเมือง นะฮะ MKK ไม่ใช่แก๊งหัวเมืองไม่ใช่แก๊งเจ้าของประเทศนะครับผมบอกบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับเพราะเวลาตีกันเนี่ยจะมาไล่ลำว่าผมเป็นเจ้าของประเทศอะไรอย่างนี้คราวนี้ก็ไม่ได้นะผมบอกเลย โลโก้เข้าเมืองยังยังเป็น เอ ที เค นะกู save ภาพไว้อยู่นะ โลโก้เข้าเมืองนะยังเป็น เอ ที เค นะกู save ภาพไว้นะ ไม่ได้นะกูบอกเลย โดนนะกูบอกเลยโดนนะ ไอคิวอะ
เดิมพันละมั้ง
ไอคิวเดิมพันพี่
คนครบยังอ่ะ
ครบแล้วสามสิบ
อ๋ออยากฟัง
มันมีมันมีนั่นด้วยพี่
ฮะ
ไอหมีมันอยู่ในสล็อตแต่มันบอกว่ามันจะไม่ต่อยถ้ามีไอเคนจิอยู่อะ ไอที่ที่ไอคิวพามา
หมีไหนหมีดำ
นมหมีพี่
นมหมี
ใช่ไอนี่ไอคิวมันไม่รู้ไงว่าไอนมหมีมันไม่ถูกกับคนชื่อเคนจิ
ไม่ตอนนี้กูเอาคนต่อยเก่ง
ใช่มันเก่งทั้งสองเลยพี่
ถ้าเก่งทั้งสองเรียกมันมาคุยนมหมี
เจอละเจอละ
ได้ได้ ไอมีใครมีเบอร์ไอหมีปะ
มึงโทรมาหาพ่อมึงหรือกูก็บอกอยู่เจอกันที่เดิม เป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยจ่า
ที่ไหนคุยกับพี่อัพอยู่เมื่อกี้
เมื่อกี้ผมคุยกับพี่อัพอยู่ตรงนู้นอ่ะเขาไปไหน
เรียกไปเรียก
ครับพี่
มีมีเบอร์ไอหมีปะมีเบอร์ไอหมีปะ
หมีดำเหรอ
นมหมี ไม่ใช่
ไอ้นมหมีไอ้ไอ้นมหมีมันยังเห็นมันอยู่เลยมันเนี่ยมันอยู่ไปวอร์โซนไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็เรียกไอคิวมาหาพี่
เรียกไอคิว
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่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 อยากฟัง
ใช่
โดกากา
ไอคิว
อ้าวเหรอ
ไปที่เดิมไปที่เดิมละเร็ว
พี่ไม่ไม่
พี่ชอบเนี่ยไอ้สิ่งพี่
คือริคาโดกา
อ้าวมาใครอ่ะ โอ้ยมามากับเฉินน้องรักพี่เองนี่ใช่ไหมโหล อ้าวใครนี่
ผมเฉินนะครับ
โอเคโอเคโอเคน้องรักน้องรัก
ครับเฉินเลยครับเนี่ย
นอสิงครับนอสิงเดี๋ยวโดนนี่กู
เฉินสิงอะเดี๋ยวเฮีย
พี่เดี๋ยวดราม่าพี่
พากูโดนสี
เปล่ากูนึกว่าอาเฉินมาหากูไอ้เฮียอุตส่าห์คิดถึง
สีแดง
เออคืองี้ มาก็ดีละมึงคืองี้น้อง พี่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก อยากจะ test skill play พวกมึงหน่อยอะห่างเหินกันไปนานอะ แต่ถ้าเกิดว่าให้มึง test กับตัวตึงๆในแก๊งตอนนี้กูกลัวมึงขายหน้าอันนี้พูดตรงๆเลยนะ เพราะว่ากูมั่นใจว่ามึงแพ้อะ แพ้แน่ๆแต่ที่กลัวมึงมาเนี่ยไม่ได้เอามึงมาแบบ มาถ่วงหรือมาอะไรนะก็มาเป็นกำลังหลักช่วยๆกันได้แหละช่วงช่วงแรกๆเดี๋ยวพอเรื่อง fade อาวุธเสร็จปุ๊บพวกมึงก็ค่อยไปพักก็ได้ช่วงแรกๆที่มันอาจจะต้องใช้หมัด พี่อาจจะให้มึงมา train หรือมี trick มีอะไรดีๆมาแจกน้องๆในแก๊ง พูดง่ายๆก็คือ เหมือนให้มา train ให้มาแบบ แบ่งปันความรู้ที่บางคนยังไม่รู้อะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดว่า มีเหี้ยอะไรก็บอกบอกกันอะ ประมาณนั้นอะ อันนี้ที่พี่บอกกันนะ เพราะว่า แอล เค มันขึ้นชื่อเรื่องต่อยอยู่แล้วนี่เราก็เคยแพ้มันนี่ สมัยไหนสมัยไหนก็ไม่รู้อะเอาแต่พวกไม่เป็นไปต่อยอะมันก็ดีใจไปว่ะ
แต่อะไรก็ไม่รู้
กูเอาแต่พวกแบบเบอร์เบอร์บ้าไปต่อยไอ้เหี้ยใครจะไปต่อยไหววะ
ไม่รุ่นเก็บยอดเขาอยู่แก๊งในพี่ผมได้ยินเขา
ใคร
เขาไปรุ่นเก็บยอดไงเขาอยู่แก๊งพี่ไง
อ๋อเหี้ยแต่ละคนเดินยังไม่ตรงเลยมีแต่วัยรุ่นเก็บยอด
ไม่อยู่ครับพี่เป็นเด็กกระโปรงทำอะไรครับ
กูอยู่กูอยู่
เป็นเด็กกระโปรงพวกแบบเก็บพวกแร่เทพอ่ะ กูไปก่อน
ผมแค่ว อัพอัพอัพ
ใหม่กาชามีไมเบสอะไอจา
ได้แบบ
แป๊บนึง เอ็น
ต้องเรียกไอคิวมา list รายชื่อสามสิบคนให้พี่ดูอ่ะนะ list เรียกดิน้อง
ได้พี่
แล้วก็เรื่องไอ้น้องหมีกับไอ้เคนจิด้วยเอามาคุยหน่อย
รีบมารีบมา รีบมาเร็วๆ เออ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 เร็วเร็วเร็ว
โลเมียใหม่เหรอ
รถที่จอดไม่เรียบร้อย
เมียใหม่เหรอ
ทำการส่งกลับทาง
เมียใหม่เหี้ยอะไรมึง
ของท่านจนกว่าจะหมดเวลา
หน้าไม่เหมือนเดิมอ่ะพี่
เออ
หรือว่าเป็นสัญญกรรมมา
หิวข้าวอ่ะเธอ อืม อยากดูสเกลพลังนรสิงห์ว่ะ
ครับเอาระดับไหนอ่ะ ไม่ใช่
มึงอยากเจอกับคนที่กูคิดว่าตึงที่สุดหรือระดับกลางก่อน อยากลองสคริปต์ก่อน หรือว่าไง
ลองก่อนนะครับ
ไปวัดโซนไหมล่ะ
ครับได้
เผื่อนรสิงห์มันจะโชว์อะไรที่มันแบบ เว่อร์ๆให้กูดูบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้เจอมันเป็นปี ขึ้นชื่อลือเรื่องอยู่แล้วในเรื่องต่อยอ่ะใช่ปะ มึงเป็นอาจารย์ของหลายๆคนนี่แม้แต่แม้แต่ไอ้เฮียชักก็มึงก็โดนมึงสอนไม่ใช่เหรอ
ที่ก่อแตกมันสอนน่ะในดีอ่ะคนแรกมันมาสอนไง
อืมใช่
แรกเลยนะ
อืม
สอนผมเนี่ย
อืม
เป็นคนแรกอะไอ้สิงอะ
คำว่าก่อแตกครับมาจากผม แต่ตอนนี้ต่อยต่อยไม่เป็นหรอก
อันนี้โง่ละ
แต่คลิปนี้นะแต่ก็ได้ครับได้หมดครับไม่มีใครชนะผมหรอก
เย้
มั่นใจ
มั่นใจครับมั่นใจไม่มีใครชนะหรอก
แพ้มาอายนะเว้ยน้อง
เห็นผมแพ้ยังอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
เหี้ย
ก็หล่อเพื่อน
โอ้โห
มาฟัก
โอ้โห
ใครจะลองก็ลองนะกูไม่ลองอ่ะไม่เอาอ่ะขายหน้า ไม่เอาเด้อใครอยากลองก็ลองอ่ะกูขออนุญาต
จะกินอะไรจะได้สั่ง
เมี่ยงปลาทูน่ะ
มึงอย่าสั่นดิ
หัวสูง
อ๋อดิพี่พี่คิดว่าใครอ่ะพี่ จิ้มเลย ลองเอา
อะไรนะ
พี่สิงห์อ่ะไม่หมายถึงว่าพี่ชอบไง ที่จะให้ลองลองหมัดอะไรเงี้ย
ไอ้สิ่งมันใส่ก่อนแสงไม่เป็นเนี่ย
พี่รู้ได้ไง
ใส่เป็นแต่คลาสสิกไม่ใช่หรอ
คลาสสิกคือตัว
สิบมันก็มีก่อแตกนะพี่ คลาสคลาสสิกนี่ตัวดี
เอาง่ายๆนะเว้ยจา
ดีแล้วพี่
กูเข้าใจว่าไอ้สิงห์อ่ะมัน มันเก่ง สิงห์มันก็เหมือนหนวดขาวอะแต่ไพ่ในมือกูอะมัน มันมัน มันเป็นหนวดดำอะเด็
อ่า
แล้วสิงห์เจอแล้วจะร้องเลยเดี๋ยวว่าพี่เอาผมมาฆ่าอีกอะเดี๋ยวรอบอสคิวมาก่อน
เอาอย่างนี้เหรอ
บอสคิวมายังอะเดี๋ยวกูจิ้มให้สองคนถ้ามึงชนะได้นี่ กูบอกตรงเลยนะไม่สิงห์ถ้ามึงชนะได้นี่กูไม่กลัวใครแล้วในเนี้ย
สิงเพื่อนจะสั่นเพื่อนสิง
ผมเร่งมันแล้วพี่
โอเคน้อง เปิดพนันหน่อยเดี๋ยวเปิดให้กูไม่บอกหรอกกูจะเอาใครต่อยกับมันอะกูไม่เอาไก่ไปต่อยกับมันหรอกระดับนรสิงห์อะแต่ที่มานี่ไม่ไม่ได้ให้มาตีกันเองนะเว้ยมึงเข้าใจกันใหม่ก่อนนะเว้ยคือกูให้มาช่วยกันนะเว้ยวันนี้อาจจะมีลี่มีศึก สูตรลงยังอะ
ยังพี่
แล้วเป็นเฮียอะไรไม่ลงอะ
อาจารย์ทำเสร็จแล้วถามจารย์เลยพี่จาจา
ไปแล้วต้องถามบอสคิวบอสคิวจัดการ
อืมนั่นแหละ
ต้องรอเดอะบอสพี่รอแป๊บพี่ชายรอบอสรอก่อนพี่ส่งไปแล้วนะพี่เรื่องสูบส่งไปตั้งแต่ตอนประมาณ ส่งไปประมาณทุ่มหนึ่งอะพี่
อากิระอยู่ไหนวะไอ้จาได้มากูดิ
ไม่หกโมงร้านไม่มีเบอร์อะพี่ทวิต
ตามให้พี่เดี๋ยวตามให้
เออส่งไปตั้งแต่หกโมงอะพี่ก่อนรีสองชั่วโมงอะพี่ส่งไปนานแล้ว
ไม่แต่วันนี้ผมลองมาแล้วต่อยต่อยยาก
ที่นี่นะ
ยากที่สุดใช่ต่อยยากที่สุดตั้งแต่
พี่ไปลองจริงๆผมผมก็คิดเห็นเหมือนกันตัวมันแปลกๆป่ะ
ตัวมันแข็งมาก ตัวมันหน่วงมากต่อยยาก แต่แต่ก็ไม่แพ้หรอกครับ
ก็ไม่เถียงก็ไม่เถียงก็ไปลองมาแล้วเหมือนกันไม่เถียงไม่เถียงที่นี่มันยากจริง ก็ไม่รู้ว่ะถ้าเกิดว่าผ่านแล้วก็นั่นแหละก็ให้มาเป็นพวกบรรดาแบบหัวหัวแกนนำอ่ะวันเนี้ยได้ลั่นว่ะถ้าได้ลั่นก็ลั่นให้เต็มที่อ่ะเอาแบบลั่นๆอ่ะ
ลั่นหมด
เชิญจอดรถตามอัธยาศัยของทุกท่านได้เลยค่ะ ขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือนะคะ
โลครับอันนี้นรสิงห์หรือ
ไอ้ละยังเข้าไปไม่ได้เลยพี่
มาทำอะไรเนี่ยพี่
มาเนี่ยเล่น
จบโลดิไอ้สิงห์จบโลตายฟรีอ่ะ
จบโลนรสิงห์อยากดูอ่ะ
ไอคิวเพิ่งเดิมพันเสร็จพี่
อืม
พี่อยู่ลีลา
ลีลานะบอสใหญ่อ่ะ
ใช่พี่เพิ่งออกจากหน้า
มันคิดว่ามันเป็นซูเปอร์สตาร์ไงว่าแบบ
ปทูวันเท้าสั้น
คนอื่นต้องมานั่งลอง
เราเราต้องรอมันคนเดียวพี่
นี่ไงเนี่ย
มาจากสนามแข่งกูตาเตะบอลเตะกูลงเครื่องบินไปแล้วเนี่ยต้องมารอไอคิวเหรอวะ
ใครมาวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยต้องเชิญหน่อยไอ้สัตว์
เปล่าครับเปล่ามาแล้ว
แน่ๆมาใครอ่ะมาใครอ่ะมาใครอ่ะอุ้ย
ใครอะคิว
โอ้ยเอ้ยหลอตักแตก
เอ่อ
มีไอติมไหม
ไปซื้อไปซื้อให้เราตรงนี้นะ
ได้ครับ
ไปละ
อ๋อเด็กไอคิวกูว่าอยู่ ช่วงนี้ดูห่างๆกันเหินอ๋อรู้ละ
เขาทิมหลายคนไงพี่เขาเลยได้คนนี้มา
รออันนี้หวานใจมันเหรอ
กินไอติม
ใช่หรอ
ใช่ใช่พี่ว่าฟรีไอเทมมันได้ไอติมฟรีสองอัน
เอาอันเท่าไหร่อ่ะซื้อ
ตอนเนี้ยกูอยากฟัง
ซื้อคน
list รายชื่อ
แปดร้อยพี่
คิวไปซื้อไอติมอยู่พี่
คนนี่คือคนไหน
พวกพ่อค้าแบบยืน
พ่อค้าครับพ่อค้า
ตรงไหน
เขาจะยืนอยู่ตรงกลาง
ไอคิวมึงอย่าเพิ่งคุยกับสาวดิมานี่ดิ
ดีถ้าสอนรามจะกลับมาเล่นด้วยมึงว่าไงวะแต่ว่าพี่ยังไม่อยากให้โอกาสมันอะ
แล้วแต่พี่เลยพี่ผมผมไม่ไม่ติดอะไรกับใครอยู่แล้วปกติผม
อยากได้ตัวมันนะเดี๋ยวขอคิดก่อนแล้วกัน
ครับพี่ชาย
ใครใครนะพี่ใครนะ
ไอ้พวกไอ้ราม
แล้วแต่พี่อ่ะแล้วแต่พี่
ผมตามพี่อ่ะพี่ยังไง
ไว้ ไว้ก่อนแล้วกันนะเฮียตอนแรกกูว่าจะเอามันมาแหละแต่ไม่เอาดีกว่า
โอเค
มันมันยังมีน้องๆมีเพื่อนๆอะไรที่ต้องดูแล
เอ่อแปดหกเจ็ด
กูจะไม่อยากไปพากน้องมันมาวะ
น้ำส้มน้ำส้มน้ำส้ม
แต่กูคิดถึงน้องมันนะ
ลูกใหญ่
แป๊บนึงเพื่อนเหม่อเหม่อแป๊บนึง
แต่หมัดแกแข็งมากนะพี่
เงินด้วยแปดหกเจ็ด
สอนรามอะเหรอ แข่งไม่แข่งก็ลองถามงอกคุงดูดิ
พี่ซื้อกับคนคนนั้นอ่ะหัวขาวอ่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าสอนรามต่อยเก่งไม่ไม่เก่งก็ลองถามลุงแม็กดูอะ
เขาซื้อไปแล้วเธอแปดร้อยอ่ะ
ไอคิวไปบอกรายชื่อพี่ช็อปดิอื้อหือมึงนี่ธุระเยอะนะ
สวัสดีครับพี่ช็อป
สวัสดีครับ
เว้ยธุระเยอะจิ๊บหาย
ตะเบะมาเลย
ซื้อไปสามอันเนี่ย
กระเป๋าเก้าห้าหกครับ เอาไอติมฟรียังไงอ่ะ
มีแล้ว
โอ้ยอ่ะป้า
พี่จ่าพี่
อ่ะแล้วก็เลิกปัญญาอ่อนเลิกเบียร์ได้ไรเฮียอ้วน
มาแล้วมาแล้วพี่โอ้แม่งเดี๋ยวจะตายอะไรก็ไม่รู้น้ำส้มก็ต้องกินมาแล้วพี่
อ่ะสามสิบคนขอช้าๆชัด
อ่ะใครใครให้ทาย
ชอป เปอ ร์ดีลีสเอ็กเยนฟูดลูกเทวดาซันเซ็ตลีปีเตอร์ลูกเทวดาเบนลูกเทวดาโฮปหัวหอมซิ่งพิริยะสตาร์คเลียวสโนเอ็กเยนไปเอ็กเยนเจฟเอ็กเยนหวังปี้เคนจิสกายบูเอออ่ะเบรกชื่อนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะเคนจิมันมีปัญหาไงนมหมีมั้ง
อืมรู้ละๆกูบอกกูบอกให้ไอ้นมหมีกับไอ้เคนจิอามานี่สุดท้ายเราต้องปองดองกันอยู่ดีอะเรื่องต่อย
เออจะคุยอ่ะ อืม
อย่าเพิ่งทะเลาะกันตอนนี้เลย
วิลเลียม วิลเลียมลูกเทวดา กาฟิลลูกเทวดา ลูกอมเชลลี่ ลูซิเฟอร์เอ็กเยน อากิระคอลินเฟิร์สอัปเปอร์พี่อัพใช้นามสกุลอะไรอ่ะ
ฮะอัปเปอร์อัปเปอร์เลย
อัปเปอร์อัปเปอร์แล้วก็ แล้วก็ไทก้า ไทก้านมหมีเอ็กเยน นิกลูกเทวดา ปื้มเอ็กเยน มิกเอ็กเยน จ่อยคอลินเฟิร์ส ไข่ต้ม เนท แล้วก็ไบร์ทเอ็กเยน เจ้าบอสเอ็กเยนแล้วก็ไอเลียวลูกเทวดาแค่นี้พี่
แล้วชื่อกูหายไปไหน
เออ
นี่
จาขอบมึงไม่ไปเป็นลูกเทวดาเหรอ
เออว่ะ
ไปอมควยทองมาไหน
ยังไม่ได้ใส่เลยพี่ลีด
ชื่อกูไปไหน
ไม่มึงอะใส่ มึง
ไล่กูไม่ต่อยก็ได้นะแล้วแต่
อย่าใจ
น้อยใจครับจาขอบเอ็กตินครับจาขอบ
มึงเอาไอ้พวกที่มันบุเรียกชื่อมาต่อยกูทำไม
ไม่เมื่อวานมึงก็
เออ
จาไปแล้ว
เออเออไอจากูข้องใจว่ะไอ้เหี้ย
จาขอบ
ใจเย็นเพื่อน
โทษทีครับโทษทีครับชื่อมันตกหล่น
ไม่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 ฟัง เดี๋ยววันเนี้ย ไป Warzone วันนี้ Warzone แล้วนี่ไอ้นอสิงห์อยู่ไอจาอยู่คนที่ยังไม่มีรายชื่ออะ ก็ให้คนที่มีรายชื่อไปต่อยใครแพ้ก็เอาออกก่อนก็ได้มั้ง
ตอนนี้ตอนนี้ครบสามสิบแล้วนะพี่
แล้วยังไงอ่ะก็กูจะออกอ่ะหรือมึงจะออกอ่ะมึงออกไหมล่ะ มึงออกไหม
ออกไปไหนอะพี่
เอา ไอสัตว์ก็ถ้าเกิดว่าใครต่อยไม่ผ่านมึงจะให้ไอจายืนเปื่อยอย่างเงี้ยนะใช่ปะ ถูกปะ
ไม่ใช่ผมเอาพี่จาแทนในเรียวแล้ว
ไม่ไม่ได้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 คิวไม่ได้จะให้มันแทนใครไม่ได้จะให้มัน test
ซันเซ็ต
แทนไอ้ปื้มก็ได้นะ
ให้ test ที่ Warzone ไงก็ คนไหนที่มันต่อยไม่ผ่านอ่ะก็นั่นแหละ ก็ให้พวกที่มันมาที่มันยังไม่มีรายชื่อเนี่ยให้มันมาแทนแค่นั้นแหละจบเลยไอ้บงไอ้โบ๊ทก็ไม่มีเออ
ตัวย่ออะไรพี่สภาเขาถามว่าตัวย่อเราจะใช้อะไร L R K หรือ M K K
เฟสคิง
ใช้ MKK นั่นแหละ ไป Warzone ดีกว่าปะต้องเราไป Warzone กันดีกว่าปะ
ดีมากดีมากสวยเลย
ฮะอะไรนะเฮียว
เราจะไปวอร์
ปีเตอร์กูจะแก้ตัวเนี้ย
ไปหาตังค์กันพี่
จริงปะโหล
เมื่อกี้ผมบวกมาสามสี่หมื่นนะพี่โอ้อย่างรวย
โอเคอุ้ยเก่งเว้ยหนึ่งหนึ่งสามสามสอง
กูไม่โม้เลยเลยคิวเอ็ก
หนึ่งสามสามสองหนึ่งสามสามสอง
อะไรพี่ผมยังไม่ได้ซื้อรถคามาโชเลยพี่เอาไปใช้หมื่นหนึ่งก่อนแล้วกันนะ
เจอไปเจอ Warzone ไหม
โอเคน้องเก่งมากเก่งมากหนึ่งสามสามสองคิวหนึ่งสามสามสอง
หน้า Warzone กูรอ
ไปแล้วหนึ่งสามสองสอง
หนึ่งสามสามสองไอสัตว์
โอนใหม่แล้วค่อยไป
หนึ่งสามสามสองเร็ว
โอนผิดแล้วนามสกุลสตาร์บอยด้วย
ๆมึงเอาไปตามทวงอ่ะ ไม่ทวง
ว่าไงกีวี่
มัน ไม่ ไม่ทวงไม่ทวงก็ไม่ได้คืนนะเว้ยคิว
ว่าไง
เรียกมึงอ่ะ
ไหนว่ารถอะ
โอ้ครับลุงลุง
ครับผม
ลุงมีตังแบบให้ทำทุนสักพันสองพัน
อ่าไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินแป๊บนึงหูดับน่าจะกินหมูหนูทิพย์มา
สองพันเลยเหรอครับ
ได้แบบพันสองพันอะไรเงี้ย
แล้วผมจะได้คืนไหมล่ะครับ
ได้ได้เดี๋ยวหนูไปบ้านทุนมาคืน
จริงเหรอ
จริง
มีเบอร์ไหมล่ะ
เก้าเจ็ดแปดสี่
แล้วคิวเขาไม่ได้เลี้ยงดูเหรอครับเห็นว่าเป็นเด็กคิว
ห้า
เด็กคิวเหรอ
เด็กคิวคืออะไรครับ
เห็นไปเห็นเขาเราลือกันว่าไปนะไปไหนมาไหนก็ไปกับคิวมากับคิวนี่ครับ
อันนี้น่าจะผิดนะคุณหนูเพิ่งเหยียบประเทศเมื่อกี้เลย
เอ้าเหรอแล้วขับรถมากับคิวได้ไงอ่ะ
หนูเดินมานะหนูเพิ่งลงมาเมื่อกี้
อ๋องั้นผิดคนนี่หว่า
งานนี้น่าจะผิด
เออผิดคนผิดคนโทษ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 ครับโทษโทษ
เนี่ยครับขอเพื่อนผมเลยครับผมแดงครับเนี่ยรวยมาก
สักพันสองพันไหม
ผมก็รวยครับ
จริงๆแล้วพันสองพันมันเศษตังค์อ่ะผมมีในบัญชีตอนนี้มีประมาณห้าหกล้านนะครับเมืองเพิ่งเปิดสองวัน
ถูกต้องครับถูกต้อง
งั้นงั้นงั้นมีให้ไหมครับหนูขอแค่พันสองพัน
ให้ได้ครับแต่ว่าเอาไปทำอะไรเหรอ
แล้วก็ไปฟาร์มใช่ไหม
เอาไปทำทุนนะไปทำทุน
ได้ได้เลยครับอัพให้เขาไปน้อง
ฮะสิงให้เขาไปดิเพื่อน
เดี๋ยวพี่ไว้เจอกันนะ
พี่อาบขึ้นพี่อาบขึ้นพี่อาบขึ้นยืนข้างหลังครับพี่
เจอกันเจอกัน
ครับ
พี่อาบขึ้นดิพี่เอ้ยอย่ามึนพี่ ยืนยืนข้างหลังอ่ะ
อัพ
ขึ้นได้ไม่ได้
กระโดดขึ้นดิเออยืนข้างหลังเลย
เจอกันเจอกัน
เชิญจอดรถตามอัธยาศัยของทุกท่านได้เลยค่ะ
เฮ้ยพี่พี่ยืนข้างหลังดิยืนยืนตรงไอ้ข้างหลังอ่ะ
นางวนทุนเพื่อน
ผู้หญิง
เฮ้ย
ไม่มันเป็นที่พี่นรสิงห์ไม่มีของไงมันเลยไม่ได้ไง
มันต้องทำไงอ่ะ
ก็ยืนเฉยๆอะไร
อ่ะอ่ะยืนเฉย
โยนงานนะพี่กู
คุณคุณเราไปขอไอติมสองคนเนี้ยเขา
เอ้ยมึง
ไม่ให้เรา
อะไรวะเฮ้ย
เราด้วย
อ่า
อัพไปเบิกเบิกรถมาดิ
ไอ้ผู้หญิงนี้จำได้ไหมไอ้สิงคนนี้อ่ะผู้หญิงคนเนี้ย
คนไหนวะเนี่ยมันก็ไม่ได้เนี่ยไปเบิกรถมึงมา
ก่อนเดี๋ยวให้เป็น
เบิกรถมาเพื่อน
เจอคาสิโนพี่อาร์ไปคาสิโน เบิกรถหน้ากาลาดอ่ะดูมือ
มึงพาสาวไหนมาอีกแล้วน่ะ
คนเดิมครับ เวลาผมคุยอะไรผมคุยคนเดียวไงไม่เหมือนพี่ลิศหรอกคุยอะไรทีสิบยี่สิบคนอ่ะ
มีอ่ะกูไม่มีคอ